เป็นความกังวลของประชาชนคนไทยหลังจากอดีตผู้กำกับโจ้อ้างว่าตัวเองป่วยเป็นไบโพล่าก็เลยกลัวว่าหงายการ์ดแบบนี้เดี๋ยวจะพ้นผิดหลุดคดีหรือไม่ล่าสุดตำรวจยืนยันแล้วนะครับว่าจะอ้างแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนทำผิดยังรู้ผิดชอบชั่วดีครับ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจชุดศูนย์ห้าและพยานที่ถูกกระทำต่างๆขณะนี้สอบสวนไปมากพอสมควรแล้ววันนี้ยังไม่มีการเรียกใครมาสอบและยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่มอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนกรณีที่มีการกล่าวอ้างว่าอดีตผู้กำกับโจ้ป่วยเป็นไบโพล่านั้นรองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าตามหลักกฎหมายถ้ากระทำโดยรื้อรู้สำนึกผิดชอบชั่วดีจะมาอ้างว่าเป็นไบโพล่าเพื่อให้ลดโทษทางคดีไม่ได้ แต่หากมีการทานยาเพื่อรักษาตัวและกระทำไปไม่รู้ผิดชอบชั่วดีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เชื่อว่าทางศาลมีแนวทางในการพิจารณาคดีอยู่แล้วเพราะมีคลิปเห็นพฤติการการกระทำความผิดที่ชัดเจน
ถ้ากระทำผิดโดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอันนั้นศาลจะพิจารณาเรื่องการลดหย่อนผ่อนโทษให้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาเรื่องการกระทำของผู้กระทำผิดเนี่ย ถ้ากระทำโดยรู้สำนึกผิดชอบชั่วดี จะมาอ้างว่าป่วยเป็นโรคจิตนู่นนี่นั่นก็ไม่มี จะอ้างเป็นไบโพล่ามันไม่ได้เป็นเหตุที่จะลดโทษให้ใคร
เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบห้า การที่ผู้กระทำความผิดจะไม่ต้องรับโทษต้องเป็นกรณีที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือ ไม่สามารถบังคับตนเองได้เลยเพราะว่ามีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือน แต่ถ้ารู้ผิดชอบอยู่บ้างบังคับตัวเองได้บ้างก็ยังต้องรับโทษแต่ศาลจะลดโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้ แต่ในกรณีที่กระทำความผิดแล้วรู้ผิดชอบชั่วดีบังคับตัวเองได้ต้องรับผิดเต็มนะครับตามที่กฎหมายกำหนดไม่สามารถลดโทษหรือว่าไม่ต้องรับโทษแบบนี้ไม่ได้นะครับทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าต้องรับโทษครับเพราะหากผู้กำกับโจ้เป็นโรคจิตสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่น่าจะแต่งตั้งเป็นผู้กำกับ ขณะที่นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยวันนี้เดินทางไปที่สำนักงานปปงเพื่อขอให้ตรวจสอบและดำเนินคดีที่เกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและอื่นๆที่อาจเข้าข่ายการฟอกเงินของอดีตผู้กำกับโจ้เนื่องจากพบพิรุธหลายประเด็นทั้งเรื่องบ้านที่เป็นคฤหาสน์ราคาแพงเรื่องการครอบครองรถหรูมูลค่าหลายร้อยล้านบาทซึ่งเกินฐานะข้าราชการอาจจะส่อไปในทางที่ทุจริตและผิดกฎหมายจึงขอให้ปปงเร่งตรวจสอบครับ